AMARINTVHD ช่อง 34
Amarin Tiwi.
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
สวัสดีครับสวัสดีแม่อีทครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณป๋อ
ครับวันนี้นะครับทุกท่านใครอยากใส่ใจตัวเองดูแลสุขภาพนะครับเหมือนแม่อีทดวงใจก็มีผลิตภัณฑ์มาแนะนำนะครับผลิตภัณฑ์วันนี้ก็คือหนีไม่พ้นผลิตภัณฑ์อันดับหนึ่งของสุภาพโอสถและเป็นผลิตภัณฑ์ที่แม่อีทเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ
ใช่ค่ะ
ตัวน้ำมันงาดำรำข้าวของสุภาพโอสถนะครับตัวนี้เป็นน้ำมันงาดำ5ส่วนและน้ำมันรำข้าว1ส่วนเป็นสูตรที่ดีที่สุดและเป็นสูตรที่พิเศษมากๆของสุภาพโอสถเพราะสูตรเนี่ยเราวิจัยพัฒนามานะครับแล้วจดอนุสิทธิบัตรแล้วด้วยนะครับส่วนใหญ่คนที่จะทานก็จะทานซ้ำทานประจำนะครับเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยอาจจะมีปัญหาปวดข้อปวดเข่าปวดกล้ามเนื้ออาจจะเหมือนแม่อีทตอนแรกๆนะครับแต่ก่อนแม่อีทก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับก่อนมาเจอสุภาพโอสถไม่แน่ใจว่าแม่อีทมีปัญหายังไงบ้างครับ
ใช่ ค่ะ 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 ใช่ <laughs> ค่ะ ค่ะ โอ้แน่นอนค่ะคุณป๋อแม่อีทเชื่อว่าสูงวัยทุกคนก็เจอนะคะ70กว่าแล้วจะลุกก็โอยนั่งก็โอยนั่งนานๆพอลุกขึ้นจะเดินมันกระเพลกค่ะคุณผู้ชมอีกอย่างหนึ่งก็คือมันตึงไปหมดเลยตึงคอบ่าไหล่ที่เขาเรียกว่าตัวตึงอะค่ะตัวตึงแบบนี้ไม่ดีแน่นอนแม่อีทก็เริ่มหาตัวช่วย ก็มารู้จักคุณป๋อกับคุณปุ้ยแฝดของเขาท้ายป้ายรถเมล์ค่ะเขาเขียนว่าปัญหาเขาสำหรับคนที่มีปัญหามันตรงกับปัญหาของแม่อีทพอดีก็เลยโทรสั่งซื้อแล้วก็ทานมาตลอดเกือบ5 ปีแล้วค่ะไม่เคยหยุดเลยแม้แต่วันเดียว
ครับก็แม่อีทจะทานนะครับปกติทาน2เม็ดตอนแรกๆได้ยินว่าแม่อีททานตอนเช้านะครับตอนที่ผมแนะนำแต่กลายเป็นว่าแม่อีทพอไปเจอแฟนคลับครับบอกว่าให้ทาน2แคปซูลก่อนนอนแม่อีทก็เล่าให้ผมฟังว่าทำให้หลับลึกหลับสบายครับซึ่งตัวเนี้ยเราก็วิจัยนะครับเรื่องเกี่ยวกับไขมันดีไล่ไขมันเลวเรื่องลดการอักเสบลดปวดของการอักเสบต่างๆปวดข้อปวดเข่าปวดกล้ามเนื้อ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ ใช่
รวมทั้งการนอนหลับด้วยเพราะนั้นใครมีอาการดังกล่าวที่เล่าไปนะครับและอยากใส่ใจตัวเองเหมือนแม่อีทไปเที่ยวไหนมาไหนเนี่ยสรุปนี่แม่อีทไปขึ้นถ้ำนาคามาด้วย
ค่ะ ค่ะไปอย่างมีความสุขคุณผู้ชมค่ะแม่อีทถึงบอกไงคะถ้าตัวเราสุขภาพดีนี่อยู่บ้านทำงานบ้านเองทุกอย่างซักผ้ารีดผ้ากวาดบ้านถูบ้านแล้วเป็นผู้หญิงโบราณถ้าถูบ้านแม่อีทต้องลงไปถูบ้านมันถึงจะสะอาดนี่แล้วกลับมาเล่นโยคะได้เหมือนเดิมค่ะเมื่อเราตัวเบาเราสามารถที่จะทำกิจกรรมเหมือนตอนที่เราสาวๆได้จริงๆตัวแม่อีทพิสูจน์มาแล้วถึงกล้ามาบอกต่อค่ะคุณผู้ชมที่สำคัญที่สุดในน้ำมันงาดำรำข้าวของสุภาพโอสถแม่อีทมั่นใจถึงกล้ามาบอกต่อ
ครับ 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 ครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมให้โปรโมชั่นก่อนเลยนะครับวันนี้นะครับเป็นโปรโมชั่นพิเศษที่ผมกับมิตรคุยกันว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยได้สินค้าดีๆได้โปรโมชั่นดีๆเอาไปใส่ใจไปดูแลตัวเองกันนะครับน้ำมันงาดำรำข้าวของเรา1กระปุกนะครับมี30แคปซูล
ค่ะคุณป๋อ
ซื้อโปรโมชั่นวันนี้นะครับเรียกว่าโปรแม่อีทเลยนะครับซื้อ 4 ขวดแถมอีก 3 ขวดได้ไป 7 ขวดแม่อีททานวันละ2แคปซูล
ใช่ค่ะ
ผมเนี่ยทานวัน1แคปซูลก่อนนอนครับทานได้ 7 เดือนเลยนะครับชุดแรก 4 ขวด 1,400 บาทนะครับแถมอีก 3 ขวด 1,050 บาทที่สำคัญคือเฉพาะในรายการนี้นะครับผมแถมกระเป๋า shopping bag ให้ด้วยรวมกันทั้งหมดนี้นะครับประมาณ 2,600 บาทวันนี้จ่ายเพียง 1,000 กับอีก90 บาทเท่านั้นครับอันเนี้ยเรียกว่าโทรมาบอกว่าโปรแม่อีทเลยนะครับโทรเบอร์ 026660001 ย้ำนะครับ 026660001 มี QR code ด้วยนะครับ add ไลน์สแกนมานะครับใครมีปัญหาปรึกษาอย่างบางคนทานยาคุณหมออยู่
ค่ะ
ไขมันเยอะ
ค่ะ
น้ำตาลเยอะความดันสูงเพราะพฤติกรรมการบริโภคบอก call center ได้เลยนะครับว่าทานยาคุณหมออยู่เนี่ยสามารถทานตรงนี้ได้นะครับที่สำคัญคือโปรโมชั่นนี้คุณจริงๆรีบโทรมาบอกว่าโปรโมชั่นแม่อีทนะครับที่สำคัญคือแต่ก่อนเนี่ยแม่อีทที่เล่าว่ามีปัญหาปวดเมื่อยเนื้อตัวนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ปวดคอบ่าไหล่ปวดกล้ามเนื้อเรียกว่าตัวตึงผมอยากให้ทุกท่านลองสังเกตร่างกายตอนนี้นะครับลองลุกขึ้นมานะครับขยับแข้งขยับขาถ้าลุกนั่งมีเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บข้อมันติดข้อมันบิดบางทียืดแขนเนี่ยยืดตรงๆไม่ได้
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ไม่
มันติดค้างไว้นะครับแล้วก็จะลุกขึ้นมานั่งเนี่ยแขนขาชานะครับมีเสียงก๊อบแก๊บมีการอักเสบปวดร้อนบวมแดงตัวงาดำรำข้าวก็มีงานวิจัยว่าช่วยได้ตัวเนี้ยผมแต่งตำรามาเลยนะครับเป็นตำราของน้ำมันงาดำรำข้าวที่เป็นตำราเพราะว่าอยู่ในหอสมุดแห่งชาตินะครับการทานน้ำมันงาดำกับน้ำมันรำข้าวเนี่ยอัตราส่วน 5:1 เพราะว่าปกติเนี่ยน้ำมันงาดำมีประโยชน์คนทานเพื่อบำรุงกระดูกบำรุงเส้นผมนะครับแล้วก็ลดการปวดข้อปวดเข่าอยู่แล้วแต่ว่าคนเราไม่ทานงาดำเดี่ยวๆครับแม่อีทคนเราเวลาทานเนี่ยเขาทานข้าวกล้องกับงาดำพร้อมกันนะครับเพราะนั้นอัตราส่วนเนี่ยแหละครับจะช่วยเสริมประสิทธิภาพการทำงานได้แล้วโรงงานของเรานะครับมีมาตรฐานทั้ง
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
GMP ISO ฮาลาลบริษัทโรงงานเภสัชอุตสาหกรรม JSP ประเทศไทยจำกัดมหาชนบริษัทของเราจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเพราะนั้น
เขาไม่แน่จริงไม่ดีจริงเขาคงไม่อยู่คู่คนไทยมา70กว่าปีเท่าอายุแม่อีทเลยล่ะค่ะที่สำคัญคุณป๋อเป็นเภสัชกรเป็นผู้เชี่ยวชาญเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขามาบอกมานำเสนอนั้นมันต้องดีจริงที่สำคัญตัวแม่อีทนั้นพิสูจน์มาแล้วค่ะและมั่นใจว่าการป้องกันนั้นย่อมดีกว่าการรักษาคุณผู้ชมขาอย่าลืมนะคะวันนี้แม่อีทมาส่งต่อสุขภาพดีให้ถึงบ้านโดยวิธีง่ายๆเพียงโทร 02 666 0001 1 02 666 0001 น้ำมันงาดำรำข้าวของสุภาพโอสถสั่งซื้อวันนี้ 4 แถม 3 รับไปถึง 7 กระปุก คุณผู้ชมจ่ายเพียง 1,090 บาท วันนี้แถมกระเป๋านี่ น้ำหนักเบาใส่ของหนักได้แม่อีทมีทุกสีเลย เพราะฉะนั้นสะสมไว้เลยค่ะ รับรองสุขภาพดี มันจะทำให้ครอบครัวสุขสันต์มีความสุขง่ายๆค่ะ น้ำมันงาดำรำข้าวของสุภาพโอสถแค่นี้เองนี่แม่อีทเนี่ยนอกจากตัวแม่อีทเนี่ยมาส่งต่อสุขภาพดี และแม่อีทเชื่อว่าสิ่งที่คนที่กินแล้วดีจริงมาบอกต่อ มีค่ายิ่งกว่าปากแม่อีทนี่อาม่าพันนี่อายุ 80 กว่านะคะ คุณผู้ชมแม่อาม่าพันแข็งแรงมากนี่ทำงานบ้านเองเหมือนแม่อีททุกอย่างก้มก้มเงยเงยลุกลุกนั่งนั่งเห็นไหมคะ เมื่อสูงวัยในบ้านสุขภาพดีลูกหลานก็จะพลอยมีความสุข เมื่อสุขภาพดีใจก็ดี มันก็จะมีความสุขไปด้วย เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ น้ำมันงาดำรำข้าวของสุภาพโอสถที่หนึ่งของดวงใจที่แม่อีทไว้ใจมาตลอด นี่ลุงชัยนี่ก็เหมือนกัน ไม่ใช่เฉพาะคุณผู้หญิงคุณผู้ชายก็ต้องดูแลตัวเองนะคะ เมื่อเราสุขภาพดีเห็นไหมคะ ยกต้นไม้ก้มๆเงยๆขับรถเองไปไหนได้สูงวัยสมัยนี้ ไม่จำเป็นต้องนั่งเฝ้าโซฟาอยู่กับบ้านค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นนะครับคนที่มีปัญหานะครับตอนนี้อาจจะนั่งอยู่รู้สึกว่าปวดเมื่อยเนื้อตัวปวดแข้งปวดขาแล้วคนปัจจุบันมีปัญหาเรื่องข้ออักเสบข้อต่างๆเยอะไม่ใช่เฉพาะผู้สูงอายุนะครับ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
วัยทำงานเนี่ยอย่างวัยทำงานก็จะมีปัญหาเรื่องออฟฟิศซินโดรมปวดคอบ่าไหล่
ใช่ ค่ะ
นั่งนานๆปวดหลังล่างแล้วก็อาชีพที่ต้องก้มๆเงยๆตลอดเวลานะครับไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรหรือว่าไรเดอร์ครับที่ขับมอเตอร์ไซค์ทั้งวันก็จะมีปัญหาเรื่องนิ้วล็อกเยอะนะครับตัวนี้เรามีงานวิจัยนะครับว่าช่วยลดการอักเสบแล้วก็ช่วยลดปวดได้แล้ววิจัยกับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
IMUTT ก็คือเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำเลยนะครับนอกนั้นงาดำรำข้าวที่ผมย้ำก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่สกัดมาจากธรรมชาติเพราะว่าสุภาพโอสถครับเราใช้หลักการของธรรมชาติบำบัดและโภชนะบำบัดเพราะฉะนั้นการทานอาหารให้ดูแลสุขภาพย่อมดีกว่ารอให้เจ็บป่วยแล้ว
ใช่ แน่นอนค่ะ
ค่อยมาทานยาเคมีอาจจะเกิดการสะสมของร่างกายนะครับแล้วปัญหาปัจจุบันคนไทยมีโรคเรื้อรังไม่ติดต่อค่อนข้างเยอะนะครับเพราะนั้น
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
อยากให้กลับมาใส่ใจสุขภาพนะครับออกกำลังกายนอนหลับพักผ่อนเพียงพอแล้วก็เลือกการทานอาหารที่เหมาะสมและหาตัวช่วยมาด้วยครับแม่อีทครับ
ใช่ มันคุ้มค่ามากนะคะ คุณผู้ชมตัวแม่อีทนั้นพิสูจน์มาแล้วถึงกล้ามาบอกต่อ ถ้าเราสุขภาพดี เราจะเป็นคนสูงวัยที่มีค่าทำให้ครอบครัวเรามีความสุข เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากฝากชีวิต ข้าวของสุภาพโอสถ แม่อีทพิสูจน์มาแล้วว่าดีจริงเห็นผลจริง ถึงกล้ามาบอกต่อใช่ไหมคะคุณป๋อ
ครับเดี๋ยวผมให้โปรพิเศษเรียกว่าโปรของแม่อีทดวงใจนะครับโปรโมชั่นนี้นะครับคุ้มจริงๆที่สำคัญคือเราแถมกระเป๋าให้ด้วยกระเป๋าเนี้ยแม่อีทมีครบทุกสีแล้วก็มีแฟนคลับสะสมหลายๆสีแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะค่ะ
ตอนนี้นะครับโปรโมชั่นน้ำมันงาดำรำข้าวขวด30 เม็ดนะครับซื้อ4ขวดแถมอีก3ขวดแม่อีททานวันละ2แคปซูลผมทานวัน 1แคปซูล
ใช่ ค่ะ
ผมทานได้7เดือนแล้วครับชุดนี้แล้วแถมกระเป๋า shopping bag คละสีคละอะไรด้วยที่สำคัญคือโปรโมชั่นวันนี้ครับแม่อีทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางครับทุกท่านจะได้โปรโมชั่นนี้ในราคา 1,000 เก็บอีก90 บาทเท่านั้น ย้ำนะครับ 1,090 บาทได้ 7 ขวดกับกระเป๋าอีก 1 ใบนะครับ ดูแลยาวๆไปถึง 7 เดือนเลยครับ โทรเบอร์ 026660001 ย้ำนะครับ 026660001 มี QR Code สามารถสแกนได้นะครับ คนที่อยู่ในการดูแลรักษาของแพทย์ทานยาคุณหมออยู่ ถ้าสามารถทานงาดำได้ทานข้าวกล้องได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทานตัวนี้ได้แน่นอนครับ
สวัสดีค่ะ